ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงโชคลาภวันนี้นะคะ ดวงโชคลาภวันนี้เด่นมากนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมาก ใครที่ไปขอพร ขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่ไปคำชะโนดไปขอพรจากพญานาคนะคะ ช่วงนี้นะคะสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้จะได้เจอสิ่งดีๆนะคะ โชคลาภกำลังมานะคะ ช่วงนี้คุณรอได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะคะ ใครที่ไปขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะ รอได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้โชคดีมากนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1826 แล้วก็ 19 นะคะ 1826 แล้วก็ 19 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ